สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย สี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงแรกค่ะของมือวันที่หกค่ะเดือนสิงหาคมนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าพาพี่น้องมาเท่าสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ดำคำหมื่นค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะแล้วก็มีพ่วงท้ายตำเล่าแรงนี้พร้อมนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางแรกนี้นะคะของปู่ดำคำหมื่นนะคะอ่าสิได้มาเป็นตัวใดงวดที่ผ่านมาเราได้ทั้งบนทั้งล่างหาศูนย์หาสองค่ะพี่น้องคะอ่าแรกนี้นะคะแนวทางของปู่ดำคำหมื่นค่ะรัฐบาลไทยล่ะค่ะตำเล่าค่ะสิได้มาเป็นตัวใดไปพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
ว่า
มาถาม <laughs> รัฐบาลไทยได้ไหมคะ
<laughs> โอ้ยมาถือกันเลยเนาะ
ค่ะ
งามคักเด็กไอยอดผ้าป่ามันได้สองหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบบาทไหม
โอ้มันก็นั่นเข้าหาศูนย์ตัวนั้นนะแม่
แม่นในไลน์แม่บอกตัวให้ซื้อแล้วหก
ว้ายหนูก็ลืมนั่นแหล้ว
ในไลน์แม่ไลน์บอกว่าให้ซื้อไอ้ต่างประเทศหรือลาวอันตำลาวความโขงฝั่งโขงกันเด้อจับ
อืม ค่ะ
หกห้าศูนย์แม่ไลน์ไปสามตัวหกห้าศูนย์นะ
ค่ะ
ตับเอาเด้อก่อนแม่วางสี่
จ้ะ
เดี๋ยวรัฐบาลไทยเขายังค่อยว่ากัน ตามไม่ตามรัฐบาลไทยเลยแม่วางสี่ได้ในไลน์อ่านมึงเด้อ
จ้าแม่คะ
อืมมันนี่แม่บ่แม่นเบิ่งพารวยแล้วออกออกช่องเด็กคนบ่ถือหลายปานหยังสิ เอฟ ซี บ่ถือคักปานหยังสิได้วางสิ
โอ้ยขอโทษแม่ลืมลืมแม่แม่คะ
บัดนี้อัน เลขน่ะ
ค่ะ
พอบัดนี้รอมือโค้งสุดท้ายน่ะมืออันเลขที่ออกน่ะจังมื้อนี้มื้ออื่นเลขออกเนาะ
ค่ะ
จ้าจ้าเสียงนกแก้วฮ้องบอกเลขเออ วันนี้อันพ่อเลยฝันว่าเฒ่าๆวันนั้นนอนตื่นขึ้นมื้อเลขออกไหมล่ะ
ค่ะ
เจ้ามีเท่าใดเจ้าไปกวาดเอาโลดเด้อข่อยฝันว่าข่อยได้ขับรถมอไซค์อาซีอยู่บ้านแม่นาง
อืมค่ะ
ทะเบียนรถห้าศูนย์ห้าสองพะนะ
ป้าโอ้โห
พ่อได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ห้าสองห้าศูนย์เออ
อืม
ถือว่าถือพันนางเลย
โอ้ยฝันคักฝันแน่เถอะเนาะแม่
อันพ่อกับฝันแม่นคือกันแล้วแล้วสวดฝันพระเลขแล้วแล้วสิสวดเอาเลขฝันแล้วก็แม่น
อ๋อ ค่ะ
แม่นครับ แม่ก็ว่าถ้าเดินพารวยคือบ่โทรมาคือสิพากันรวยหลีเบิดช่องเนาะค่ะแม่นแล้วโทรมา
อืม เออแม่นอยู่ถ้าโทรไป ก็ได้เลยเนาะแม่เนาะ
แม่ จะได้ซื้อตื้มอยู่มันได้หกห้าศูนย์อยู่แล้วเด้นาง
อ๋อค่ะแม่
เดี๋ยวนี้แล้วผมว่าฝันเด็กเด็กว่าเว้าคักเว้าแน่บัดนี้ซื้อซื้อลอตเตอรี่แล้ว แล้วก็เว้าต่อว่าเราฝันว่าได้เก็บเห็ดอีกเด้บัดนี้
ค่ะ
บ่ทันได้ซื้อดอกแต่สิไปหาซื้อฝันว่าได้เก็บเห็ดบักหลายพะนะ
ค่ะ
แม่เลขเลขอันเลยโทรไปบอกพี่สาวอยู่อั่นอยู่มินบุรีผู้เรามีสินกับแม่นเลขไหม
จ้า
อันเจ้ากวดเอาเด้อเลขห้าศูนย์ศูนย์ห้าซื้อให้ล่างอย่างเดียวเด้อซั่นดอกว่าแล้วว่าแล้วพาลมซั่นดอก
ค่ะ
เราอั่นฝันดีได้เก็บเห็ดเท่านั้นโอ้ยพี่สาวก็ไล่ลอตเตอรี่มาให้เบิ่งแม่ก็บอกคนจองหาศูนย์หาศูนย์หาเท่านั้นเดี๋ยวนาง
ค่ะ
เออเอาเท่านั้นเลยแล้วนี่มันก็ตรงสองเลขผ้าป่ายอดผ้าป่าน้ำเขาคักๆเลขเพิ่นให้คักแล้วเลยว่าจังซี่นะ
ค่ะ
แตกปังได้แล้วมันนี่พอจะตกบ่ายสามมาแม่ ออกคักออกแน่เบิ่งพารวยเอ้ยมาจะได้จะเนาะยามใดบนลางเลขได้สองโตตรงๆมันสิหาใส่พอมาง่ายเนาะ
<laughs> อืมแม่นงวดนี้ล่ะหนูสิบ่พลาดนี่
เออบัดนี้แม่เลยว่าอั่นงวดนี้บ้านเลขที่เขานั่นแหล้วมันบ้านเลขที่ก็ออกเด้สองศูนย์ห้าทับเก้าสี่เด้นางบัดนี้
เอาแม่ฝันเกี่ยวบ่คะ
บ่ฝันเกี่ยวแต่มันก็ตรงบ้านเลขที่คือกันนะบัดนี้
หมายถึงงวดนี้บ่แม่
บัดนี้งวดสิมานี่
ค่ะ
บ้านบ้านเลขที่แล้วฝันเกี่ยวบ้านเลขที่แล้ว
สองห้าศูนย์ทับเก้าสี่นี่บ่แม่คะ
เอาแต่หาเก้าสี่นั่นล่ะสองศูนย์ห้ามันออกแล้วสองห้าศูนย์
โอ้เอาหาเก้าสี่นี่บ่แม่
ออกแล้ว แม่นมันตรงไปเบิดซุอย่างเนาะ
อืม ค่ะ
เออให้รวยช่องเบิดช่องเด้อบัดนี้งวดเนี่ย
ค่ะ
เก้าห้าสี่
เก้าห้าสี่เอาเขียนผิดแม่เก้าห้าเก้าห้าสี่ค่ะ
หา หาเก้าสี่แม่บ่ผิด
เอาหาเก้าสี่ติดตกลงแม่
แม่น
เป็นหาเก้าสี่นะคะ
อันพอแล้วฝันกันเด้อบัดนี้รอสิมื้อเลขออกจึงโทรมาอีกเด้อล่ะเอาอันตั้งเอาอันลาวนำบ่
ลาวหนูส่งเข้าไปให้เพิ่นในกลุ่มแล้วได้แม่คะ
บ่เอาให้เพิ่นมันมัน
อ่ะโอ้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 ตัวไหนล่ะแม่
มันทันบ่ล่ะ
น่าสิทันอยู่ได้นี่แม่คะ
สองสี่สี่ตัวเดียวกับอันเลขจุดธูปวันพระบางหันอีกที่สี่บ่ทันแตกที่สองแตกแล้วเนาะ
อ่ามีสองซีซี
ที่
ลาว
ตัวเงินว่าลาวน่ะก็แตกสองสี่หาหกวันแล้วเดะนี่
อ๋อค่ะแม่นแม่นอยู่ดอกแม่มื้อนี้
บัดนี้บ่บ่ตามกันพวกแม่ก็ถือเด้บัดนี้วันอันมื้อนี้เมื่อวานนี่เมื่อก่อนเอออกที่สองแหมนั่นล่ะ
ค่ะ
ออกก็ตัวเก่า
แม่แม่มื้อนี้อันลาวมีสองซีซีตัวเดียวเหรอคะ
อันจุดจุดอีกไม่ได้ศูนย์สามศูนย์นั่นล่ะ
ศูนย์สามศูนย์ค่ะได้ค่ะแม่คะ
หนึ่งก็หนึ่งหกสอง
หนึ่งหกสอง
เอาเลยเลยปังๆเอาลาวให้เพิ่นนำรวยๆมื้อแลงนำ
ได้ได้แม่คะอันแต่ว่าไทยนี่มีหาเก้าซี่ตัวเดียวเนาะแม่เนาะ
แม่นคงสุดท้ายโทรมาเด้อหาบ่โทรเด็ดขาดเด้อเนี่ย
ได้ได้หนูสิโทรอยู่งวดนี้น่ะ
เลขอันแม่มันเข้าแล้วมันเริ่มเข้าเพราะว่ามันสิไปทำบุญแล้วเลขสิเข้า
ค่ะค่ะได้ค่ะ
อ๋อจำนี่ปังๆเลยล่ะ
จ้าจ้าแม่ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะ
ค่ะสรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ดำคำหมื่นนะคะพี่น้องคะแนวทางอ่ามื้อนี้มีทั้งแนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็ตำลาวนะคะพี่น้องคะสุดนี้ค่ะเก้าซี่นี่เป็นรัฐบาลไทยรัฐบาลไทยวันที่สิบหกสิงหาคมนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บัดนี้นะคะเป็นแนวทางตำลาวแลงนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> บ่รู้ว่าสิลงทันบ่นะคะไปพี่น้องคะอ่าแนวทางตำลาวค่ะสองสี่สี่ศูนย์สามศูนย์หนึ่งหกสองค่ะสองสี่สี่ศูนย์สามศูนย์แล้วก็หนึ่งหกสองนะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่ามาแบบ ด่วนๆเลยนะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอค่ะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่ดำคำหมื่นค่ะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ดำคำหมื่นค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะคลิปนี้แอดลุ้นมากๆลุ้นอีหยังวะติพี่น้องลุ้นว่าสิลงทันบ่ทันสันนี่พ่อแม่พี่น้องคะสำหรับตำลาวนะคะพี่น้องคะอ่าลุ้นมากๆเนาะเดี๋ยวโค้งสุดท้ายแอดสิโทรหาอ่าแม่เราอีกเทื่อนึงนะคะสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายอ่าได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมาแล้วก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง นะคะพี่น้องคะอ่า สามีของคุณแม่เราก็ฝันแม่นนะคะ คุณพ่อเพิ่นก็ฝันแม่นฝันว่าได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ว่าซั่นทะเบียนห้าศูนย์ห้าสอง มาตรงกันกับอันเลขที่คุณแม่เราบอกสู่ฟังนั่นล่ะพ่อพี่น้องคะก็เลยได้ทั้งหมดทั้งล่างโค้งสุดท้ายนะคะแอดสิโทรไปหาแม่เราอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้นะคะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งโดยเฉพาะแลงนี้วันที่หกนี้ก่อนนะคะสำหรับแนวทางตำลาวนะคะพ่อพี่น้องคะเอาขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้พร้อมค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทางอ่าจากอ่าคุณแม่นะคะปู่ดำคำหมื่นนะคะพี่น้องคะสำหรับพ่อพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกด อ่าติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะอันว่าไปพร้อมแม่นนาไปเบิ้งอีกเรื่องนึงพร้อมนะคะกำลังโหลดคลิปอยู่ไปพี่น้องคะอ่าภาวนาให้ลงทันเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องมาเท่าสุขุสุขอนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่ก็ไปในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ